เอาละครับทุกคนอันนี้จะเป็น mod Friday Night Funkin' อีกอันหนึ่งที่จะเป็น mod เก้าเก้าห้าห้านะฮะจากเกมที่มีชื่อว่า Untitled Goose Game นะครับเป็นเจ้าห่านสุดป่วนนั่นเอง ในสมัยก่อนในเกมนี้ดังมากๆเลยนะฮะในปัจจุบันก็ยังมีหลายๆคนที่ติดเกมนี้กันอยู่นะครับมาใครจำไม่ได้เดี๋ยวผมเปิด trailer ให้ดูกันก่อนนะฮะมาไปดูกัน ซึ่งอันนี้จะเป็น trailer จาก House House นะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมมันเป็นการทำสวนแล้วก็มีเจ้าห่านเดินตามแล้วก็ร้องกาบใส่ <laughs> แล้วไม่ใช่แค่ตัวเดียว บอกเลยโอ้พระเจ้าช่วยที่รักจ๋า มันกัดเอากุญแจไปแล้วเอาห่านสองตัวที่แสนปั่นป่วนนะฮะประมาณว่ามีสองผู้เล่นไงเล่นกัน <laughs> ประมาณว่าทำหน้าที่ปั่นป่วนตัวละคร เอ็น พี ซี ที่อยู่ในเกมนะฮะมีภารกิจต่างๆให้ทำนะฮะดูเห็นปะป่วนกันมากเลยนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับทุกคนก็จำกันได้แล้วใช่ไหมฮะสำหรับเกมเกมนี้มาถ้างั้นเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดู mod Friday Night Funkin' ในคลิปนี้กันเลยครับผมสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่ง mod สุดฮาสุดกาวนะครับนั่นก็คือ mod ที่มีชื่อว่า vs กับ Untitled Goose นะฮะเจ้าห่านตัวแสบนะฮะที่แสนปั่นป่วนตัวละครต่างๆมามากมายนะฮะคราวนี้เขาไม่เยือน girlfriend กับ boyfriend แล้วว่าเอาอะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่ามันจะปั่นป่วนกันขนาดไหนนะฮะสำหรับเจ้าห่านตัวนี้นะครับมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมๆกันเลยฮะถ้าชอบคลิปนี้เช่นเคยนะครับอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมอันนี้เดี๋ยวเราไปที่ Story Mode กันเลย แล้วก็ไปดูที่ week สุดท้ายนะฮะเราจะอยู่ใน week ที่มีชื่อว่า Goose นะฮะเจ้าห่านไงและดูภาพดิภาพเขาทำได้ดีมากๆเลยนะสื่อถึงตัวละครเกมตัวนี้มากๆเลย Untitled Goose Mod not by House House นะฮะไม่ใช่โดย House House ตลกดีว่ะแล้วก็มีป้ายเตือน boyfriend อยู่ในนั้นด้วยนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอ้ยทำดีจังเลยดูดิ Free Play เรา begin เลยนะฮะเริ่มเลย ฮะอะไรอะ achievement <laughs> เฮ้ยอหย่างวะ อ่ะ <laughs> สามอันติด มาก็กวนแล้วนะ <laughs> ได้ achievement แบบยังไม่ได้ทำอะไรเฮ้ยอยู่ในสวนสาธารณะ บีบผมร้องเพราะไหมฮะเอ้ยไม่เอ้ยใครเอาไปเอ้ยแฮน แฮนเองเงียบ เออไม่เป็นไร อ๋อฉันมีสำรอง <laughs> อารมณ์เหมือนแบบ boyfriend กับ girlfriend มานั่งสวนสาธารณะใช่ไหมแล้วก็เจอเจ้าห่านตัวนี้มาแย่งไมค์ boyfriend ไปนะฮะ ดูมันคาบไมค์ <laughs> เอ้ยน่ารักว่ะ เออ เอ้ยน่ารักดีนะครับ ดูดิ เอ้ยอะไรอ่ะด้านล่าง to do สิ่งที่จะทำก็คือ ต้องทำการขโมย my boyfriend แล้วก็ชนะ rap battle นะฮะ ตลกอะอารมณ์แบบเกม Untitled Goose ไง เออมา อ๋อ ไอ ไอโน้ตสิ่งที่จะทำนี่มันเหมือนแบบขึ้นมารบกวนสายตาเราเฉยๆนะ มาเลยเจ้าห่าน แกอยากจะเป็นห่านย่างประจำ เอ็ม เค ไหม บอยเฟรนจับไปเลย มา เอ้ยสวยงามนะฮะ <laughs> น่ารักชิบเป่งเลยฉาก อุ้ยไอตัวนี้มาด้วยว่ะ <laughs> โอเคไปเฟรมต่อไปนะฮะ เอ้ยไอตัวนั้นไอห่านตัวนั้นที่มันปั่นป่วนฉันตลอดทำไมมันเป็นแรปร้องเพลงอยู่กับใครก็ไม่รู้เนี่ยตัวเล็กๆผมสีฟ้า อืมน่าสนใจจริงๆเอาแบบนี้ละกัน ขอมาดูใกล้ๆหน่อย <laughs> มีการขอมาดูใกล้ๆ เออ เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆหลอดเลือดมันร่วงลงไปข้างล่าง เมื่อกี้มันให้เรากด spacebar ด้วยนะ เกือบไม่ได้กด เออหลอดเลือดกลับมาแล้วกด spacebar นะฮะชูสองนิ้ว เอ้ยมีการให้เรากด spacebar เออมา เอ้ยร่วงไปอีกแล้ว spacebar ไหม อือเกือบกดไม่ทันเมื่อกี้ spacebar ไหม spacebar เขาให้เรากดบ่อยอยู่นะดูดิ อืมต้องตั้งสมาธิดีๆเลย เออเฮ้ยได้อยู่ มีการอยู่ด้วยกันด้วยกับ boyfriend เจ้าห่าน เฮ้ย หมวก boyfriend หาย เอ้ยไอ้บ้าไอ้ห่านบ้าเอาหมวกฉันคืนมานะ วิ่งตามวิ่งตามฟู <laughs> วิ่งตามจริงๆนะ <laughs> ตลกอะห่านมันขโมยหมวก boyfriend ไปนะฮะแล้ววิ่งหนีไปรอบๆกวนมาก boyfriend วิ่งไล่เอาหมวกนะ ไอ้ท่า boyfriend ตลกดีว่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือขโมยไมโครโฟน แต่ว่าเจ้าห่านมันขโมยหมวกไปแล้ว เออ ไอ้ฉากนี้ตลกดี ห่านมันตลกดีนะ เออ แกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าห่านบ้าขโมยหมวกฉันไปได้ไง หมวกใบนี้สำคัญมากไปกับฉันทุกมอด แต่แบบไม่ค่อยได้เห็น boyfriend ถอดหมวกนะนี่เออได้เห็นละ โอเค อันนี้เหมือนวิ่งไปเป็นวงกลมนะรอบๆ เออมีโน้ตขึ้นมาอีกแล้ว บางลูกศรแบบเบาๆ เออ จัดไป เออ <laughs> น่ารักที่เป่งเลย เอ้ยอะไรอ่ะเนี่ยมันข้ามหมวก boyfriend วิ่งไปนะฮะตรงที่แบบมีป้ายห้ามเข้านะครับ แล้วก็โอ้โหวิ่งไปชนป้ายนะหมวกกระเด็นกลับไปหา boyfriend เงือบเข้าไปสวมหัว boyfriend พอดีอย่างเท่ๆ cool ๆอะไรจะเวอร์ขนาดนั้นแฮนถึงกับเอองงโอ้ยมึนหัว แล้ว boyfriend ก็เดินไปนะฮะแล้วเจ้าห่านก็หายมึนแล้วนะ แล้วไงต่อหองกาบ <laughs> มีการร้องกาบเด้อ จบ ขอบคุณสำหรับการเล่น mod นี้เออถือว่าทำได้น่ารักดีนะฮะไม่แย่เลยนะแอบทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูที่หน้า free play กันนะครับเฮ้ยเป็นแบบสมุดโน้ตด้วยว่ะมีกลับไปที่หน้าเดสก์ท็อปด้วย เฮ้ยเพลงเดสก์ท็อปเหรอ เฮ้ย ทำไมมีให้กดเมาส์ตรงนี้ด้วย ทำอะไรได้ กดเพื่อปิดหน้าจอด้วยนะฮะ เราเอาเมาส์มาต้องคอยแบบปิดหน้าจอด้วยนะเฮ้ยแอบยากนะเนี่ย อ่ะตั้งสมาธิดีๆเอาเมาส์มาวางไว้แถวนี้แล้วกัน กดกดกด เออ ห่านตัวนี้ตลกอ่ะ อันนี้อารมณ์แบบเหมือนเรามาสู้กับห่านที่อยู่บนเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะฮะ เออกดปิดไปนะ โอเค เออ เอ้ยเอ้ยข้างบนกดได้ป่ะ <laughs> อ๋อมันมาดึงเลือด <laughs> แล้วก็เดินจากไป เอ้ยใหม่แก กวนนะอารมณ์เหมือนทริกกี้ดึงเลือดเลย แต่มันน่ารักเนี่ยมันค่อยๆเดินมา ใหม่แก <laughs> เออให้กดอีกแล้วนี่ เออมา โอ้เริ่มบังเยอะ โอเคโอเคกดกดกดเออ ชิวๆไป เฮ้ยทำไมเสียงเพลงแบบเพี้ยนๆเนี่ย มีการทำเสียงเพลงเพี้ยนด้วย จบเหรอ จบยัง นั่นไงยังไม่จบ อือหือ เดี๋ยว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 โอ้โห เอะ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  แล้วก็ พี ซี Error กวนมากๆเลยนะทำดีมากเลยนะฮะสำหรับ mod นี้นะใช้ได้เลยเอ้ยมันน่ะชอบ ชอบความที่แบบ Story Mode เขาแล้วกดเข้าไปแล้วมันเป็นแบบอีกฉากหนึ่งอ่ะเขาทำดีมากนะเนี่ยทำซ้อนเมนูอ่ะในส่วนเนี้ยเออทำดีจริงๆอ่ะใน free play ก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็รวมทั้งหมดสี่เพลงว่างั้นเถอะโอเค เอาละครับผมก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับ mod vs กับ Untitled Goose นะฮะหรือว่าเจ้าห่านที่แสนเกเรของเรานะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod เก่าๆฮาๆน่ารักน่ารักนะฮะที่เขาทำออกมาให้สังคม Friday Night Funkin' ได้ลองเล่นกันนะครับน่ารักมากเลยอยากให้อีกหน่อยมีพวก Goat Simulator อะไรพวกนี้นะ <laughs> น่าจะฮานะ mod แบบนั้นถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะฮะอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวพี่พล AlmondBON ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ